นะครับจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยพื้นที่จังหวัดดังกล่าวนะครับได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายกเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชต่างพร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรม Big Cleaning Day ครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดทำโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนมีจิตสำนึกสาธารณะรักบ้านเมืองรักบ้านเมืองแล้วก็รู้รักสามัคคีร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและเพื่อแสดงความสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยทุกสุขของปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีกทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลโดยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดทำโครงการจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดบริเวณสวนสาธารณะและสถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทำความสะอาดเก็บกวาดขยะฉีดล้างทำความสะอาดทางเท้าและปรับภูมิทัศน์เพื่อให้เป็นสถานที่ที่ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างปลอดภัยเกิดความสวยงาม
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนจิตอาสาและพี่น้องประชาชนในการขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเพื่อสังคมซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สังคมไทยมีความรักความสามัคคีบ้านเมืองมีความสะอาดและปลอดภัยครับ